นี่แลน ยามื้อเย็นของเธอ ไปหาอีพ่อไป เห็นไหมเดี๋ยวอีก เห็นปะเออ มันเคี้ยวเจอยามันจะคายไหมอะจับมันไว้ก่อน นี่ปิ้นยาทิ้ง <laughs> ไม่ได้โง่นะครับ <laughs> ไม่ได้ผล เอาเข้าข้างปากเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวมันเคี้ยวเดี๋ยวมันขมเดี๋ยวมันคายเอง ปล่อยมันเคี้ยวแคปซูลเดี๋ยวมันขมมัน ถ้ามันคายจริงๆเนี่ยนั่น เอาเข้าข้างปาก เดี๋ยวแคปซูลละลายก่อนหาย อย่างนี้ลูกไม่นั่นน่ะ เดี๋ยวก็ปิ้นทิ้งอีก
นั่นนะ
แลนมากินนั่นไปกินน้ำแล้วนะ ยาติดคอ <laughs> เดี๋ยวเคี้ยวเจอยาทิ้งอีก คืนไหม ปิ้นยาไหม ปิ้นป่ะ <laughs> บอกแล้วว่าไม่ได้โง่นะครับ เคี้ยวเอาแต่ลูกชิ้นพอ เออ มันปิ้นทิ้งหมดเลย
มียาย่าเรา
ใส่ข้างลูก ใส่ข้าง เกินยัง เรียบร้อย